เอาไปฝาก ยายเยาถ้าจะชอบ
เยอะใหม่ๆเลยค่ะ
ป่งกะปินี่ยาย
ลองทานดูได้ค่ะ แต่ถ้ายายจะฝากชิมได้เยอะเลยนะ
ค่ะนั่นชุดละร้อยค่ะพี่ ไอ้เล็กเลยสามกล่องร้อย
เปล่าพ่อมึงเอาไปยัง ปิดร้านแล้ว
เดี๋ยวไปฝาก
ไป
ของปู่ยาย ไหน ห้าร้อย ทุเรียนทอดออกทุเรียนทอดเดี๋ยวยายไปกินในรถ
เรียนใหม่ๆเลยนะคะ
ตัดขาย ไม่ถูกยายเต็มกว่าค่ะไม่เต็มกว่า มันมีเป็นแบบ คือละคนคน
แฟนอยู่น่านค่ะแฟนอยู่
คนสุพรรณอยู่ฝั่งโน้นค่ะอยู่ท่าวังผา
บ้านป่าแล้วพี่ ก็กำลังมาดูมามาดูร้านสุรพลคนเมืองน่าน
มาจากร้านอาหารเห็นสุรพลเมืองน่าน
เรามา
อยู่อยู่บ้านป่าแล้วหลวงแต่ไปหากินเหล้าอยู่ฝั่งโน้นแต่ นาน ได้เลิกงานแล้วก็เลย
ควายใช่ไหม
เลิกงาน
ควายไอ้
แค่เกียรติ
อันนี้น้ำพริกอะไรเนี่ย
พริกอันนี้เป็นนรกเนี่ย